สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Hi guys Hi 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 ดู เอ็ม วี กันหรือยังครับผม ดู เอ็ม วี พี่แตมกันยังครับทุกคน Have you watched the music video of พี่แตม yet? ดู เอ็ม วี It Takes Two กันหรือยังครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่อง It Takes Two กัน เดี๋ยว มาแล้ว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 เจ้าของเพลงมาแล้ว เจ้าของเพลงมาแล้ว
สวัสดีครับมิว
แต่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับโอ้โหผมอยู่บนห้อง นี่อยู่แกรมมี่อะครับ
ใช่ครับผมเพิ่งเพิ่งมากินเวฟเสร็จครับผม
เมื่อกี้เห็นไปร้องข้ามกำแพงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นความลับใช่ไหมครับ
เป็นความลับครับ เลยไม่ได้ประกาศ
อ๋อ ขอบคุณที่มาเล่น เอ็ม วี นะครับ
โอ้ขอบคุณเหมือนกันครับที่ให้ผมเล่น เอ็ม วี ครับพี่แตม
เห็น เอ็ม วี สวยมากเลยแล้วก็น้องมิวเล่นดีมากเลยครับ
เมื่อกี้ดูเรียบ
ได้ข่าวว่าไม่สบายหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับผม
ได้ข่าวว่าไม่สบาย
ใช่ครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลประมาณสองวันก่อนครับผม
ก็ตอนนี้ตอนนี้ดีหายดีแล้วใช่ไหมครับ
ก็ปกติแล้วแข็งแรงแล้วครับพี่
ครับผมวันนี้แล้วก็มาไลฟ์กันเพื่อฝาก เอ็ม วี ใหม่ของผมนะครับโดยที่ น้องมิวเป็นคนเล่นเป็นพระเอกครับเพราะว่าครั้งแรกที่ผมรู้จักน้องมิวเลยเนี่ย คือมีแฟนเพลง ของผมอะส่งข้อความมาว่า เอาพี่มิวเล่นในพระเอก เอ็ม วี หน่อยนะครับผมก็รู้จักน้องมิวจากตรงนั้นนะครับแล้วก็วันนี้มันได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ขอบคุณน้องมิวแล้วก็แฟนๆมากที่นำเรามาเจอกันครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่แตม
ขอบคุณครับเราคงกวนน้องมิวไม่มาก น้องมิวเป็นไงบ้างครับเล่น เอ็ม วี ตัวนี้ยากไหม
โอ้เอาเอาจริงๆตอนตอนที่ได้บทมาคือคิดว่าเอยยากมากๆแต่ว่าโชคดีที่วันนั้นเราให้ครูล่มมาช่วยด้วยครับแล้วครูล่มทำให้ง่ายมากๆเลยในในในแต่ละซีนครับผม
คุณโลกเล่นเป็น acting coach นะครับหลายท่าน
มา
อ่าจะรู้จักเขา งานเขาจาก จี ดี เอช นะครับ แล้วมันมันมันเป็น เอ็ม วี ที่ไม่มีคนอื่นเลยนอกจาก น้องมิว มิวก็เลยต้อง จินตนาการเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ต้องใช้จินตนาการเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็ต้องใช้ inner เยอะมากๆเพราะว่า เอ็ม วี มันต่างจากการแสดงตรงที่เราไม่สามารถพูดได้ เราต้องแบบสื่อสาร
อื ม
ทางร่างกายสื่อสารด้วยหน้าสื่อสารด้วยดวงตาเยอะมากๆแล้ว M เอ็ม วี นี้มันมี ตัว story มันดีมากๆผมว่ามัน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 ยากในการจะบอกว่าสรุปแล้วตัวเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับมันก็เลยเล่นยาก
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย เอ็ม วี มันยังไม่มีซับไตเติลครับมิว หลายๆท่านเข้าไปเป็นคนไทยก็อาจจะยังไม่เข้าใจเนื้อ
ครับ
มิวลองเล่าคร่าวๆเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิวคิดอะไรอยู่มันมันคืออะไรใน เอ็ม วี นั้นนะครับ
ผมผมเล่าได้เลยใช่ไหมผมเล่าเรื่องได้เลย
เล่าเล่าได้เลยครับเล่าได้เลยครับ
เหรอมันจะไม่เป็นการ spoil ใช่ไหม
ผมว่ามันฉายไปแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องกลัว spoil
ได้ งั้นสมมติว่าทุกคนเข้าเข้าใจกันหมดแล้วนะครับว่า เอ็ม วี เป็นยังไงก็ตัวเนื้อเรื่องครับผมก็ผมจะเป็นคนหนึ่งที่เหมือน
ครับผม
ตามหาใครสักคนหนึ่ง จะเห็นว่าจะมีการเปิดประตูหลายครั้งมากๆเพื่อเข้าไปในแต่ละซีนเพื่อเข้าใน
อืม อืม
ไปในบรรยากาศใหม่ๆเพื่อตามหาความทรงจำอะไรบางอย่าง อันนี้คือ
อืม
เรื่อง part แรกๆที่ทุกคนได้เห็นนะครับผม แล้วก็
ก็ก็อืมอืม
เราเราเล่าตอนจบได้ไหมพี่แต้ม
ตอนจบก็จะเป็นดวงจันทร์ใช่ป่ะใช่ไหม
ใช่ครับผม
หรือหลังจากนั้นมี มันจะมี
สุดท้ายแล้ว
ตอนจบมันเป็นกระดาษลอยลอยลงมาใช่ไหม
ใช่มันมันมันจะเป็นซีนที่เหมือนเราตื่นเราตื่นมาบนเรือแล้วก็คว้าอะไร
อืม
แล้วก็จะ
อืม
มือนึงอ่ะที่คว้าเรามาเหมือนกัน
อืม
เราเราสุดท้ายแล้ว กลายเป็นว่า สิ่งที่เราคว้าได้อ่ะ มันคือตัวเราเอง
อืม พี่เพิ่งเข้าใจตอนนี้เลยครับ
เอาจริงไหม
<laughs> ไม่แต่มันเข้าใจเป็นอะไรก็ได้ไงถือว่า
ใช่ครับ
มันแอบแตกได้
ตาม ไม่ใช่ เอ็ม วี มันค่อนข้างจะ abstract มากแต่ว่า
อืม
ตามตาม storyboard แล้วมันมันคือการที่เราตามหาใครสักคนหนึ่งที่เราคิดถึงมากๆแต่ความจริงแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรา ตามหามันคือตัวเองความเป็นตัวตนของตัวเราเอง
อืม
เรื่องก็จะเล่าประมาณนี้ครับผมเพราะว่าสิ่งที่คว้ามากำเอาไว้ที่ตัวเองก็คือแบบนั่นแหละสิ่งที่เราตามหาคือตัวเราเอง
ครับก็คนที่ดูไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยไม่เข้าใจนะครับลองฟังน้องมิว แล้วเข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็รอซับจากพี่แต้มครับผมก็จะ get ตัวเพลงมาก
ได้ครับ เดี๋ยวจะมีซับให้เร็วๆนี้นะครับน้องมิวขอบคุณมากเลยวันนี้คงไม่กวนนานเท่ามากกว่านี้หรอก ก็เพลงนั้นนานได้ข่าวว่าสามล้านแล้วยินดีด้วยนะครับ
โอ้ มากนะครับพี่แต้ม
ขอให้ไปถึงร้อยล้านสิบล้าน
รอ รอเพลงใหม่พี่แต้ม
ยี่สิบล้าน ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะมีเพลงไทยต่อไปนะครับก็ฝากด้วยนะครับน้องมิวก็ ตอนนี้มีงานอะไรอีกครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวจะมีมีซีรีส์ครับผมชื่อ Aquarium Man แต่ว่าจะ on air ประมาณปีหน้าครับจะถ่ายเร็วๆนี้ครับผม แล้วก็
รอดูนะครับ
ซิงเกิลสามก็จะปล่อยช่วงเดือนหน้าประมาณเดือนหน้าครับ พี่แต้มลองลอง
ได้
ลองสดให้ให้ฟังนิดนึงได้ไหม
โอ้จริงเหรอ
It Takes Two It Takes Two
โอ้ โห
สะดวกไหมครับสะดวกไหมครับ
ผม หมุนด้านนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ผมก็ตะแคงแบบนี้นะครับ โทษนะครับ
แต่เมโลดี้เพลงนี้เพอมากผมชอบมาก
それでも微笑みやすく理由は一つじゃなくて僕ら二人だろう It takes two It takes two to make you smile โอ้ยร้องยากครับ เพลง
ๆ
แรกของผมด้วยครับ
อ๋อแล้วไอ้ไอ้
ขอบคุณมากครับมี
ครับผมได้ขอบคุณมากเลยครับพี่แตม
แค่นี้ครับมิวพักผ่อนครับขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ เร็วๆนี้คงได้เจอกันอีกครับ
นะครับเจอกันเร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณ
ในล่วงหน้าครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาดู
ครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับทุกคน
ยสวัสดีครับ ปิดนะ